มาดิก็มาดิก็มาดิเฮ้ยได้เป็นกลหนักแล้ว เอาเอาโง่อีกยิงระเบิดอะตัว สวัสดีครับผม Tle Fantasy นะครับวันนี้ก็มาอยู่ในเกม GtaV FiveM นะครับวันนี้ผมก็ได้อยู่ในเซิร์ฟเออที่ชื่อว่า Extinction นั่นเองนะครับก็เป็นเซิร์ฟเออหลักที่ผมเล่นอยู่เลยนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับผมก็จะมาเล่นในโหมดเออการเกมนะซึ่งโหมดอื่นเนี่ยผมไม่ค่อยจะเก่งสักเท่าไหร่นะเออเพราะว่าโหมดเนี้ยก็คือต้องฟาร์มของเราไปยิงกันครับแล้วก็นะครับซึ่งมันมีเออโหมดหลายโหมดมากนะอันนี้ก็จะเป็นโหมดแบบเออเขาเรียกว่าฟาร์มของไปยิงกันนะครับแล้วก็อันนี้เป็นโหมด Battle Royale นะแล้วก็อันนี้ เอฟ เอฟ เอ นะครับแต่ผมก็จะมาเล่นอันนี้นะครับที่ผมเคยเล่นไปนะแต่คนก็เล่นน้อยอยู่นะเพราะว่าเขาไปเล่นแบบฟาร์มของแล้วยิงกันนะถ้าถามว่าผม มีของไหมผมก็มีแหละเออมีเยอะด้วยแต่ผมไม่อยากจะเข้าไปเล่นนะเพราะว่าคนมันน้อยอยู่นะครับตอนนี้เออก็มันหากันยากนะครับเออก็ก่อนไปเริ่มเกมเนี่ยเดี๋ยวผมจะบอกอะไรทุกคนสักนิดนึงนะครับตามจริงเนี่ยผมจะไปเล่นในเซิร์ฟ อาร์ เอส เอ็ม นะเออ <laughs> ซึ่งเซิร์ฟที่ผมเคยเล่นไปก่อนหน้านี้นะครับก็ผมก็โดนแบนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะซึ่งผมไปทำบั๊กนะซึ่งก็ เออไม่รู้นะว่ามันเป็นบั๊กนะเพราะว่าเขาห้ามเอาพวกรถถังเครื่องบินนะเข้าไปเล่นผมก็เรียบร้อยเลยฮะ <laughs> โอเคนะครับก็ก่อนไปรับชมคลิปเนี่ยก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะโอเคถ้าใครกดแล้วก็ขอบคุณมากเลยมาเดี๋ยวเราจะเข้าไปเล่นกันเลยนะครับอืมคนไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่า ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสองบ่ายสามเองนะ โอ้โอ้โอ้โหมาถึงก็โดนยิงเลย อยู่ไหนวะ ผมมาไม่ทันอ่ะทุกคน ถ้ามาทันเนี่ยเราจะยิงคนทันนะครับ นี่โอ้โหไม่ตายด้วย แล้วผมจะยิงยังไงให้เขาตายวะเนี่ย เฮ้ยดีได้แล้วหนึ่ง โอ้โห คงสู้เขาไม่ไหวแล้วครับตอนนี้เพราะว่าปืนเนี่ยมันยังไม่พร้อมนะ เขาได้ลูกซองปืนกลแต่ผมก็ไม่กลัวหรอก มาดิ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  อ้าวตายแล้วเหรอ โอ้โหปืนระเบิดเลยเหรอ โอ้โหหลบไวเกิน มาเดี๋ยวผมตามเบลตัวเลย ไปไหนวะไปไหนละ เขาหนีลงล่างไปแล้วฮะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเกือบโดนเกือบโดน อันนี้นะครับก็จะฆ่าไปเรื่อยๆแล้วก็เปลี่ยนปืนไปเรื่อยๆนะครับทุกคน อย่างเช่นผมเนี่ยโอ้อือหือ ผมเพิ่งได้ปืนพกอยู่เลยอะ ยิงไม่โดนเลยฮะ โอ้โห ยิงลมคมกริบครับทุกคน ตามจริงผมนึกว่าคนจะเล่นน้อยนะเนี่ยแต่ก็เยอะอยู่นะทุกคน โอ้ยิงไม่โดนเลย มาดิ เอ้ยโอ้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  เหลือหนึ่งตัวเท่านั้นครับปืนผมถึงจะเปลี่ยนได้ อุ้ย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  โอ้โห ผมสู้เขาไม่ได้เลย เมื่อไหร่จะหมดเวลา <laughs> เออมันไม่หมดเวลานี่ทุกคนเพราะว่ามันต้องยิงให้ครบ เท่าไหร่เนี่ยผมจำไม่ได้เหมือนกัน เฮ้ยหายไปไหนแล้วอะ ไปไหนแล้วไปไหนแล้ววะ โอ้โห เฮ้ยเองก็ให้ข้ายิงบ้างก็ได้ อือหือไอ้นี่เก็บสองเลยฮะ โอ้โหหายไปไหนกันหมด พอผมจะยิงก็หายกัน โอ้โหมันล้านผม อ่าไอ้นี่เล่นสไนเหรอมันอยู่ไหนวะเนี่ย แป๊บนึงผมจะไปยิงตัวสไนฮะ ต้องเข้าระยะประชิด เฮ้ยโอ้โห เดี๋ยวพี่ใจเย็นใจเย็น โอเคได้แล้ว อ่ะยังไม่ได้ปืนปืนโหดๆเลยเหรอ มาดิมาดิมาดิ โอ้โหยิงยังไม่โดนเลย ไปไหนละ เออโอ้โหไอ้นี่เล่นสไนอีกแล้ว มันได้ปืนระเบิดแล้วฮะ ผมยังอยู่ปืนพกอันที่สองอยู่เลย เอ้ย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 มีคนมีคน นี่เม็ดเดียวเข้าหัวครับอ้าว โดนเม็ดเดียวเหมือนกันครับ มาดิมาดิ มาดิโอ้ไม่โดนเลย มันยิงยากอะไรขนาดนี้วะเนี่ย ต้องแม่นขนาดไหนครับถึงจะยิงโดน <laughs> แล้วดูดิผมไม่ได้เข้ามาแบบตอนเกมเริ่มนะครับ โอ้โห มาดิมาดิ เอ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่นี่นี่หลบเหรอ หลบเหรอมาดิมาดิได้ลูกซองแล้วฮะมา เข้าระยะประชิดเลยครับ จะอัดไปที่ตัวเน้นๆฮะ โอเคมาเดี๋ยวเราเนี่ยจะเริ่มใหม่นะครับ เขาให้โหวตด่านนะว่าเลือกด่านอะไรดี นี่มันต้องเล่นอย่างนี้ครับถึงจะเสมอกัน เฮ้ยอย่าวาร์ปดิ โอ้โหอะไรวะ ยิงไปตั้งเยอะไม่ตาย เอ้ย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  อะไรวะผมยิงไม่ตายอ่ะ อึดเกินไปเปล่า ไม่ตายวะโอ้โหตายยากจริง โอ้โห อะไรวะเม็ดเดียวเลยเหรอ มาตานี้ต้องรีบตีเสมอให้ได้ครับ โอ้โห โดนลาดไปซะงั้น โอ้โหได้ปืนกลกันแล้วเหรอ ยิงไม่โดนเลย สู้ลูกซองไม่ได้แล้วครับเออ ดูดิแม่งยิงไม่ตายได้ไงวะ ไม่หนีนี่ก็มาดิ มามาดิ ได้ลูกซองละ ไปเอง เอออือ มาดิ มาดิโอ้โหว้าอีกแล้ว ไม่โดนเลย โอ้โหเฮ้ยเม็ดเดียวเลยเหรอ เกินไปเปล่า โอ้เกิน แต่ละคนยิงผมเนาะ ไม่ไงเม็ดเดียวหลับเลย มาดิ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  นี่ไง เขาเรียกว่าการยิงแบบระยะไกลโอ้โห มามามาเราขอวิ่งชาร์จระยะใกล้บ้าง ไม่ตายอ่ะ ผมต้องยิงระยะใกล้ๆให้ได้นะครับ ไม่งั้นเนี่ยผมจะ นี่ไม่งั้นผมจะสู้เขาไม่ได้นะถ้าเราไม่เปลี่ยนเป็นปืนกลเนี่ย เออไปไหนกันหมดแล้ววะ นี่นี่ตายไปดิ อ่าตายไหม เฮ้ยผมยิงได้ว่ะ โอ้โหยิงไม่ได้ฮะ เฮ้ย มาดิก็มาดิก็มาดิก็มาดิ ก็มาดิเฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งโอ้ มันได้ปืนกลหนักกันไวจังวะทุกคน ดูดิ เกินยิงไงกันได้วะ โอ้โห มาดิ โอ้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  หนีก่อนครับหนีก่อน ไปไหนแล้ววะตัวเมื่อกี้ไปไหนแล้ว เอาตายซะงั้น เฮ้ยมันเกิด โอ้ ผมคงสู้ไม่ไหวแน่เลย เฮ้ยหมดไวจังวะ โอ้โหยิงไม่ถึงสิบเมตรเลยมั้ง แล้วงี้ผมจะไปสู้ใครได้ปะเนี่ย ได้แล้วหนึ่งครับ โอ้ยมาหมดเลยตอนนี้ดิ เอออยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ ขอตัวเดียวตัวเดียว โอ้โห ดูดีแล้วดันมาหมดแบบตอนมันใกล้จะตายอ่ะทุกคน จะสู้ยังไงล่ะทีเนี้ย ดู ยิงลมคมกริบครับงานนี้ เขาได้ยันสไนแล้วครับ ผมยังอยู่ปืนกลแรกๆอยู่เลย เฮ้ยเฮ้ยมีคนเล่นปืนพกว่ะ เยี่ยมฮะมาดิ แปดตัวโอ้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  จิบจิบฮะแปดตัว มา โอ้โหสไนเก็บหมดเลย โอ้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  ปืนระเบิดมาแล้วครับ โอ้โห หมดหวังเลยครับงานนี้ มาดิ นี่เรียบร้อยตายหนึ่ง วู้ฮู้หลบก่อน มาดิ สไนเหรอโอ้โหตายทั้งนั้น มาดิ เฮ้ย ยิงตายไวจังวะ มาดิ ดูแล้วลูกกระสุนมาหมดอีกเวรกรรมจริง มาดิแตกหนึ่ง อะไรวะโดนลาด หนีก่อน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 เฮ้ยโอ้ ไม่ทัน นี่ตุยหลังแม่งเลยนี่ไปดิไปดิ อะไรวะอยู่ข้างหลังเขาแท้ๆยิงเขาไม่ตาย มาดิก็มาดิมาดิเฮ้ยได้เป็นกลหนักแล้ว เอาเอาโง่อีกยิงระเบิดอะตัว <laughs> มาดิเอามาดิโอ้โหไม่ตาย พร้อมอัดครับพร้อมอัดหน้า อยู่นี่พี่ โอ้ยิงเขาไม่โดนไม่น่าเรียกเขาเลย นี่นี่ อะไรวะตัวมัน warp ยังไงวะเนี่ย โคตรเกลียดเลยตัว warp อะ อ่ะดูผมยิงไม่ได้โดนลัดอีกแล้ว อยู่ไหนวะ โอ้ไม่ทันทุกคน เฮ้ยไม่น่าจะได้ขึ้นอันดับนะ <laughs> เออก็เป็นไงกันบ้างครับสำหรับคลิปเออการยิงสั้นๆนะครับผมไม่รู้ว่าจะเล่นเกมอะไรนะเออซึ่งว่าจะไปเล่นเกมรถก็กลัวทุกคนเนี่ยจะเบื่อนะครับโอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับเออเดี๋ยวถ้าใครชอบก็เดี๋ยวผมจะมาเล่นให้ดูในต่อใน part หน้านะครับโอเคนะครับสำหรับ part นี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไปแล้วนะครับบ๊ายบาย นี่นี่นี่